ไม่ต้องวิเคราะห์ ผมจัดมาให้แล้วนะครับ3คู่เน้นๆ ใส่หนักๆ เทหน้าตักในค่ำคืนนี้ครับ และก็มีตัวแถมตัวที่ 4 ไว้ให้ด้วยละกันครับ ใครอยากได้ตัวแถมคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้เหมือนเดิมเนาะก็อยู่สถิติกันไปนะครับที่ 10 วันติดๆนะครับ 10 วันที่ผ่านมาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องนะครับเนี่ยในหมู่บ้านเองเนี่ยหอมปากหอมคอกันเหลือเกินครับค่ำคืนที่ผ่านมาเองเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยด้วยกันนะครับอยู่สถิติกันไปเนาะที่ 10 วันนะครับหน้าช่องเนี่ยหลุดไปถึง 3 มาแค่ 2 ตัวนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเอซอักมานะครับแล้วก็มาอย่างเบนฟิก้าครึ่งแรกนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับนะเดี๋ยววันนี้มานับกันใหม่ละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้ว ได้ตามผม 10 วันที่ผ่านมาเองเนี่ยสดชื่นแค่ไหน เต็มเครื่องขนาดไหน ขอ1คอมเมนต์ให้หน่อยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับ ตรงนี้ได้เลยครับ จะเป็นประตูสู่หมู่บ้านของเรานะครับลองเปิดใจมาดูแล้วกันครับคู่แรกวันนี้ครับไปลุยที่ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนได้เลยมายอร์ก้านะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกนั้นแอตเลติกบินเบานะครับสำหรับคู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมาเองเนี่ยบินเบาดูดีกว่าเล็กน้อยครับนะต้องบอกว่ามายอร์ก้าเนี่ยเป็นหนึ่งทีมเลยนะครับในลาลีกาสเปนเนี่ยเล่นในบ้านแพ้ยากจัดๆเหลือเกินครับถือว่าเป็นทีมทีมหนึ่งเลยครับเสียประตูค่อนข้างที่น้อยเนี่ยวันนี้เองเนี่ยมาเจอแอตเลติกบินเบานะครับซึ่งแอตเลติกบินเบาเองเนี่ยผลงานช่วงหลังเองเนี่ยก็อาจจะมีสะดุดไปบ้างครับแต่โดยรวมเองเนี่ยบินเบาวันนี้นะครับดูดีกว่ามายอร์ก้าเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังและผู้เล่นหรือว่าผลงานโดยรวมเองเนี่ยแอตเลติกบินเบานะครับวันนี้นำทัพมาด้วยนะครับนะอิยากิวิลเลียมนะครับนะเบเลนเกอร์นิโก้วิลเลียมนะครับแล้วก็ใช้กองหน้านะครับอย่างกูรูเซต้านะครับที่พร้อมลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับนะในเรื่องกระแสหรือว่าโจทย์ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยคู่นี้มีโอกาสออกได้ถึง3หน้าเหลือเกินครับแต่เวลามายอร์ก้าเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ยากจัดและเหนียวสุดๆครับคู่นี้เองเนี่ยวัดใจครับวอเตอร์ต่ำค่อนข้างที่ดีเหลือเกินครับต่ำเต็มเวลาไม่เกิน3แน่นอนครับให้มองต่ำๆเนี่ย2ช่วงตัวปอปาตากลมได้เลยครับส่วนคู่ต่อมาเนี่ยเป็นบอลสวีเดนออสเตรเลียนคานะครับมัลโม่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกนั้นโกลเด้นเบิร์กนะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่าบนเนี่ยแทบจะไม่เห็นตลอดเลยครับแล้วมัลโม่วันนี้เองเนี่ยได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยครับกระแสของมัลโม่ในการเปิดขึ้นมาวันนี้เนี่ยอาจจะดูเบาๆหน่อยเพราะว่ามัลโม่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มสะดุดไปเหมือนกันครับส่วนโกลเด้นเบิร์กเองเนี่ยผลงานเกมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกมล่าสุดเองเนี่ยก็เพิ่งสะดุดแพ้เอลเคโซนามานะครับแต่วันนี้เองเนี่ยในเรื่องโจทย์ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยมัลโม่ค่อนข้างน่าไปเหลือเกินครับแต่ดูรวมๆแล้วนะครับในเรื่องวอเตอร์หรือว่า HDK ที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นเข้ามาเองเนี่ยผมว่าคู่นี้มีโอกาสจบกันเนี่ยเกิน3ประตูสูงมากๆครับนะเพราะว่ามัลโม่ช่วงหลังเองเนี่ยเก็บ clean sheet ก็ไม่ค่อยได้นะครับโกลเด้นเบิร์กก็เสียประตูง่ายนะครับเวลาเล่นเกมเยือนเองเนี่ยต้องบอกว่าโกลเด้นเบิร์กเองเนี่ยเสียประตูค่อนข้างสูงมากๆครับและต้องบอกว่ากองหน้าพวกเขายังพอคาดหวังได้อยู่ครับคู่นี้วัดใจครับบนเต็มเวลาผมมองว่า3ประตูไม่น่ายากครับส่วนคู่สุดท้ายวันนี้ครับตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับกาลาตาสลายนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกนั้นเบสิกตัสนะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยผมให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับอย่างกาลาตาสลายได้เลยครับคู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องผลงานเองเนี่ยดูดีทั้งคู่เลยนะครับนะแต่วัดกันจริงๆเนี่ยในเรื่องคุณภาพของทีมหรือว่าแท็กติกเองเนี่ยผมยังมองว่ากาลาเองเนี่ยดูดีกว่าเบสิกตัสนะครับเจอมาช่วงหลังเองเนี่ยกาลาเนี่ยถือว่าข่มนะครับเบสิกตัสพอสมควรเหมือนกันนะครับเวลาเล่นในบ้านเนี่ย กาลาเนี่ยมักจะไม่ค่อยพลาดนะครับนะและต้องบอกว่าในเรื่อง water หรือว่าโจทย์วันนี้ในการปรับไปขึ้นเข้ามาเนี่ยกาลาแม่งโคตรน่าไปเหลือเกินครับผมยังมองว่ากาลาวันนี้มีโอกาสสูงมากๆครับที่จะเล่นในบ้านเฉือนเบสิกตัสได้วันนี้คู่ที่3มองกาลาตาสลายได้เลยครับและคู่ที่4นี่เลยครับดูเลย อยากรู้ว่าไปคู่ไหน คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจัดให้ละกันสำหรับคู่ที่4ครับตัวแถมไม่เคยทำให้ผิดหวังครับตัวแถมเราแถมมากี่วันละ4วันแล้วใช่ไหมตัวแถมผมวางให้4วันเนี่ยไม่เคยพลาดเลยครับนะใครอยากรู้ตัวแถมไปตรงไหนไปยังไง คอมเมนต์มาและผมจะไล่ตอบให้ละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ได้ตามผมทั้งในหมู่บ้านและก็หน้าช่องนะครับ10วันที่ผ่านมาเนี่ยเต็มอิ่มเต็มคำกันขนาดไหนครับมันโคตรจะสุดแล้วครับโอ้โหเราเดินทางกันมาถึงเนี่ย10วันติดๆนะครับขอ1คอมเมนต์ให้หน่อยครับว่าได้ตามผมเนี่ยสุดจัดประหลัดบอกและสดชื่นกันเนี่ยขนาดไหนครับขอแค่คนละ1คอมเมนต์นะครับนะก่อนที่จะจากลากันไปนะครับผมฝากกดติดตามกดหัวใจนะครับบันทึกคลิปเพิ่มรายการผลแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยมาพูดคุยได้เลยครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับและอยากเข้ามาพิสูจน์เองเนี่ยว่าในหมู่บ้านผมเนี่ยแม่งสุดกันขนาดไหนครับง่ายๆเลยพี่ชายครับนี่ครับประตูนะครับสู่หมู่บ้านของเราครับลองเปิดใจมาดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ